ที่อย่างที่เมย์บอกเป็นครั้งที่ 3 และที่เอาขึ้นไทยสมายล์นะคะ เป็นการเหมือนกับเฉลิมฉลอง birthday 3ขวบของไทยสมายล์นะคะ ก็ เผอิญตรงกับที่ช่วงจังหวะที่เมย์จะ launch ตัว Product อันนี้ชื่อ Pannacotta นะคะ ซึ่งจริงๆเป็น Product ที่รู้จักกันอยู่แล้วทั่วไป มันเป็นคล้ายๆกับครีม ที่เป็น มันจะลักษณะเหมือนพุดดิ้งอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันจะใช้ครีมทำนะคะ ก็อันนี้เราจะมี 2 แบบให้เลือก ก็คือเราจะเสิร์ฟแบบหนึ่งก็คือเป็นรสนมธรรมดา แต่เราจะใส่ซอสที่เมย์ทำเคี่ยวขึ้นมาเองเป็นคาราเมล candy นะคะ ตรงนี้เราจะเหมือนกับอันนี้ส่วนตัวเมย์คนชอบกินคาราเมลมากอะไรเงี้ย ก็เลย พยายามที่จะก๊อปไอตัวกลิ่นคาราเมลอันนึงขึ้นมา ซึ่งเป็นตัวราด กับตัว Pannacotta เนี่ยค่ะกับอีกอันนึงคือจะเป็นซอสที่คนทานกันอยู่แล้วทั่วไป คือถ้าสั่ง Pannacotta เนี่ยมันจะมาคู่กับซอสเบอร์รี่นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยมันก็สีก็จะคล้ายๆทางไทยสมายล์ด้วย ซึ่งก็เป็นส้มกับม่วงนะคะ เราก็เลยคิดขึ้นมาว่าจริงๆมัน เข้ากับทางไทยสมายล์มาก แล้วก็มันเป็น product ที่แช่เย็น ซึ่งมันกินแล้วจะเย็นๆนะมันสดชื่นนะคะ ถ้าอยู่บนเครื่องก็น่าจะ เวลาผู้โดยสารทานก็น่าจะแบบว่า <laughs> สดใสขึ้นมาอะไรเงี้ย
ในโอกาสที่เรากำลังจะครบ 3 ปีนะคะสำหรับการบินเที่ยวแรกในเส้นทางกรุงเทพมาเก๊าในวันที่ 7 เดือน 7 นี้นะคะ ทางไทยสมายล์เลยร่วมกับทาง After You นะคะ ผลิตเมนูพิเศษขึ้นมาเฉพาะสำหรับผู้โดยสารไทยสมายล์นะคะ คือขึ้นให้บริการในทุกเที่ยวบินของไทยสมายล์ระหว่างวันที่ 7 ถึงวันที่ 13 กรกฎาคมนี้นะคะ ก็อยากให้แฟนๆไทยสมายล์ทุกท่านนะคะ ได้ขึ้นเที่ยวบินของไทยสมายล์นะคะ เพื่อโอกาสไป ริมรสเมนูพิเศษที่เราได้คัดสรรมาสำหรับผู้โดยสารทุกท่านนะคะ อย่าลืมนะคะ พบกันที่เที่ยวบินของไทยสมายล์ในช่วงเวลาดังกล่าวค่ะ ขอบคุณค่ะ